เพิ่งรู้ว่าความจริงแล้ว ด้านสีเหลืองของฟองน้ำล้างจานไม่ได้มีไว้ล้างจาน 3M เผยวัตถุประสงค์ที่แท้จริง แล้วใช้กี่วันถึงจะควรเปลี่ยนใหม่ ฟองน้ำล้างจานเป็นสิ่งที่ต้องมีในห้องครัวของทุกครัวเรือนการออกแบบทั่วไป ด้านหนึ่งมีเส้นใยสีเขียว และอีกด้านหนึ่งเป็นฟองน้ำสีเหลือง หลายคนเข้าใจผิดคิดว่า สามารถใช้ทั้งสองด้านทำความสะอาดได้ ทว่าเมื่อเร็วๆนี้ 3M ได้เปิดเผยในรายการทีวีญี่ปุ่นว่า วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของฟองน้ำด้านสีเหลืองไม่ได้มีไว้เพื่อทำความสะอาด แต่เพื่อช่วยสร้างฟองให้กับน้ำยาล้างจาน 3M สาขาญี่ปุ่น ชี้ให้เห็นว่าหากคุณใช้ฟองน้ำล้างจานด้านสีเหลืองมักจะขจัดคราบสกปรกได้ยาก ฟองน้ำล้างจานด้านสีเหลืองถูกออกแบบมา เพื่อให้เปียกเมื่อล้างจาน เมื่อบีบน้ำยาล้างจานใส่แล้วถูให้เกิดฟอง และทำความสะอาดด้วยด้านสีเขียวที่มีกากใยขัดจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น บริษัท 3M ยังเน้นย้ำว่า หลังจากใช้งานไปแล้ว 28 วันฟองน้ำล้างจานอาจสะสมแบคทีเรียได้มากกว่าแปรงขัดห้องน้ำจึงแนะนำให้เปลี่ยนเดือนละครั้ง หรือเลือกฟองน้ำล้างจานที่มีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย เพื่อลดกลิ่นและการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย แม้ว่าหน้าที่หลักของฟองน้ำด้านสีเหลืองคือการช่วยให้เกิดฟอง แต่ก็ยังมีประโยชน์ได้หากคุณต้องการทำความสะอาดภาชนะที่บอบบางหรือกระทะที่เคลือบเทฟลอน และกังวลเรื่องพื้นผิวเป็นรอย โดยรวมแล้วเพื่อให้ได้ผลการทำความสะอาดที่ดีที่สุดคุณควรใช้ฟองน้ำด้านสีเขียวหรือด้านหยาบในการล้างจาน หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรา